สวัสดียามบ่ายทุกท่านค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้ Tida Channel จะรายงานอยู่หลักๆ3เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ 1 อัปเดตล่าสุดหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวใหม่ในวันนี้นี่เองนะคะพร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนทั่วประเทศไทยในเวลาบ่าย 2และรายงานในส่วนของรายอำเภอของภาคเหนือภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคอีสานค่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านใดที่ยังไม่กดติดตามให้ Tida Channel ฝากกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย อัปเดตล่าสุดนะคะได้มีการรายงานข่าวออกมาของสื่อทางฝั่งฟิลิปปินส์ว่าได้มีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นแล้วเมื่อเวลาบ่าย 3ของวันนี้นี่เองนะคะโดยก่อตัวทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกในทะเลจีนใต้ตอนกลางด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์แถวแถวหมู่เกาะซูลอนนะคะโดยทิศทางเขาก็ยังไม่ได้กำหนดออกมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าแอดทำไมไม่เล่าให้ฟังไม่พูดไม่เตือนนะถ้ามันเล็งมาทางเวียดนามและเข้าลาวและมาถึงไทยก็เตรียมตัวรับมือยิงยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะเพราะว่าฝนชุกจริงๆช่วงนี้เป็นห่วงและเป็นกำลังใจให้พี่น้องโคราชนะคะดูเขาใหญ่น้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้ดูแลตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินจ้า จังหวัดอื่นก็มีฝนตกชุกตกหนักหลายพื้นที่นะคะจากเพื่อนๆมาคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Tida Channel ใต้คลิปนะลองไปอ่านดูว่ามีจังหวัดไหนบ้างจะได้ทราบข่าวทั่วๆกันนะเอาล่ะค่ะมาอัปเดตในส่วนของ 14 นาฬิกาวันนี้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนที่จังหวัดตากสุโขทัยแพร่น่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วอ่างทองอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสงครามฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะก็เตรียมตัวเตรียมใจในคืนนี้นะระมัดระวังฝนสะสมและอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมแผน1แผน10ไว้ได้เลยค่ะเพราะกี้บอกเลยฝนยิงยาวไปจนถึงปลายเดือนตุลาเลยค่ะ มาอัปเดตที่เรดาร์ตรวจฝนลำพูนนะคะ ตรวจเวลา 14:30 น.ของภาคเหนือนะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่แจ่มอำเภอเสมิงอำเภอสันป่าตองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอปายอำเภอขุนยวมอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะอำเภอบ้านโฮ่งอำเภอแม่ทาอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนอำเภอลับแลอำเภอตรอนอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่ทุกอำเภอเลยโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือต่อกันที่เรดาร์ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจเวลา 14:30 น.นะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์อำเภอนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่อำเภอนพิตำอำเภอสิชลอำเภอท่าศาลาอำเภอพรหมคีรีอำเภอเมืองนครศรีอำเภอชะอวดอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงอำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมอำเภอสะเดาอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาอำเภอตากใบอำเภอสุไหงโกลกอำเภอจะแนะอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสทุกอำเภอของจังหวัดปัตตานีค่ะรวมถึงในทะเลอ่าวไทยอันดามันมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้น ต่อมานะคะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอดอนสักอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอบ้านนาสารอำเภอเวียงสะอำเภอเคียงซาอำเภอพระแสงอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอปลายพญาอำเภอเขาพนมอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่อำเภอขนอมอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอถ้ำพรานราอำเภอฉวางอำเภอนาบอนอำเภอลานสกาอำเภอทุ่งสงอำเภอร่องพิบูลอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอรัฐาอำเภอห้วยยอดอำเภอวังวิเศษอำเภอเมืองตรังอำเภอสิเกาอำเภอกันตังอำเภอนายงจังหวัดตรังอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงอำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาอำเภอโคกโพอำเภอหนองจิกอำเภอแม่ลานอำเภอยะรังอำเภอมายออำเภอทุ่งยางแดงอำเภอสายบุรีอำเภอปานาเระอำเภอกระเพาะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีอำเภอยะหาอำเภอเมืองยะลาอำเภอรามันอำเภอเบตงจังหวัดยะลา อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอบาเจาะอำเภอ ยี่งอจังหวัดนราธิวาสรวมถึงในทะเลอ่าวไทยและอันดามันมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ บาดนี้มาต่อกันเลยกับภาคอีสานเนาะกับเรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนตรวจเวลา 14:45 นาทีหมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่บริเวณอำเภอราศีสไลยอำเภอบึงบูรอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอยางชุมน้อยอำเภอเมืองอำเภอกันทรารมอำเภอวังหินอำเภอขุขันธ์อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษค่ะ จังหวัดสุรินทร์เกือบทั้งจังหวัด จังหวัดโคราชก็เกือบทั้งจังหวัดจ้ะจังหวัดบุรีรัมย์ก็เกือบทั้งจังหวัดเลยระมัดระวังกันเด้อ หมายเลข2ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอท่าบ่ออำเภอสะไคจังหวัดหนองคายอุดรธานีเกือบทั้งจังหวัดจ้าอำเภอด่านซ้ายอำเภอท่าลีอำเภอภูกระดึงอำเภอภูเรือจังหวัดเลยอำเภอสีชมพูอำเภอเขาสวนกวางอำเภออุบลรัตน์อำเภอน้ำพองอำเภอกระนวนอำเภอซ้ำสูงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้าสกลนครก็เกือบทั้งจังหวัดจ้ามาต่อกันที่อำเภอชื่นชมอำเภอเชียงยืนอำเภอโกสุมพิสัยอำเภอกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอแก่ดำอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอำนาจเจริญเกือบทั้งจังหวัดเลยจ้าและจังหวัดเพชรบูรณ์ในส่วนของอำเภอเมืองเนาะมาต่อกันที่ภาคอีสานตอนล่างที่เรดาร์อุบลราชธานีอันนี้ตรวจเวลา 13:45 น.จ้ากลุ่มฝนอ่อนสีเขียวๆนี่ปกคลุมพื้นที่จังหวัดสกลนครทั้งจังหวัดอำเภอนาแก่อำเภอธาตุพนมอำเภอเรณูนครอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมปกคลุมพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งจังหวัดจ้าอำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภอทวัดบุรีอำเภอเชียงขวัญอำเภอโพชัยอำเภอโพนทองอำเภอหนองพอกอำเภอเสรภูมิอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอรัตนบุรีอำเภอโนนนารายอำเภอสำโรงทาบอำเภอปราสาทอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จ้าอำเภอขุนหาญอำเภอกันทะลักอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอำเภอราศีสไลยอำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษปกคลุมพื้นที่จังหวัดอุบลทั้งจังหวัด จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรทั้งจังหวัดจ้าละกะพี่น้องสปป.ลาวและกัมพูชาจ้าระมัดระวังเนาะต่อมากลุ่มฝนปานกลางที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองอำเภอสังขละอำเภอลำดวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์และกับประเทศกัมพูชาจ้ากลุ่มฝนหนักอยู่ที่ประเทศกัมพูชา กี้ก็มาบอกมาเตือนทุกท่านว่าให้ระมัดระวัง บ่ว่าจะเป็นพืชผลทางการผลิต บ้านที่อยู่อาศัย ทุกอย่างเลยจ้า เพราะว่าฝนมันสิตกแซ่ตกนาน แล้วก็น้ำฝนหลายในช่วงนี้ ยิ่งยาวไปถึงปลายเดือน ให้เตรียมตัวไว้เลย และสิว่ากี้บ่เตือนเด้อ อย่าสิมาถอนหงอกกันเด้อ บ่มีเบิดหัวแล้วเด้อหงอกนี่ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า